ชิลมากเลยนะนั่งให้อย่างเงี้ย
อันนี้
ชิลมากเลยนะ
ชิลมากนะ มีแต่เรานะครับในร้านนี้นะ มีคุณคนเดียวที่คิดจะจับ
Do you need
40
Kitty?
40 บาท
Yeah, 40.
บอกภาษาไทย 40
Do you need some coffee?
40เอ้ยนี่
น้ำ
Do you need some
น้ำอะไรใส่น้ำ
Do you need some coffee or some drink?
น้ำอะไร
No, only this.
No. They sell together with
ด้วยให้น้ำ
They sell together with this one. No need.
เดี๋ยวน้ำต้องกินให้ก็ได้
I can take this one.
এটার সাথে ড্রিঙ্কস দিবে।
โห40 บาทเพื่อน
ไม่แต่ที่เขาหยิบนั่นคือคิตตี้ไม่ใช่เหรอ
คิตตี้คิตตี้
ถ้าเขาคิตตี้
ค่ะ
ครับครับครับ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ อันนี้มีอันนี้ด้วย อันนี้มีโค้กด้วย
นิดเดียว
นิดเดียวครับนิดเดียว
ไม่หวานไม่หวาน อันนี้ถุงเวลาทานหมดนะคะ
อันนี้ขายทุกวันไหมครับ หรือขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะวันธรรมดาไปขายในกรุงเทพ
อ๋อ
ขายพวกข้าวอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวขอบคุณ
แล้ววันธรรมดาตรงนี้มีขายไหมครับ ไม่มี
เพราะมันจะไม่มีนักท่องเที่ยว
ไม่มีนักท่องเที่ยว
และยิ่งน้ำเยอะอย่างเงี้ย คนเขากลัว
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับไว้มาอุดหนุนนี่ครับ
เมื่อกี้เขาปีนตรงนี้นี่
อ๋อเหรอนู่นเขาลุยไปแล้ว
อาหารนั่งได้นะส้มตำตำถาดอาหารตามสั่งเย็นเย็นมีจานมีห้องแอร์บริการไหมคะ
ทางไหนตื้นกว่ากัน ต้องไปทางนั้นมาตีโดนดันดักไปแล้ว
น้ำมีความสุข
ได้เล่นน้ำอ่ะสิ อยากเล่นน้ำดีแน่เกิดมาขายาว อ๋อ นี่รถแล้วนี่
ลดแล้วน้ำ
โอ้ยอยากลุยอ่ะ
น้ำมันลดแล้ว ลองย่ำน้ำ
แม่ลงมาให้พ่อเลยมาลงมากับพ่อ
อันนี้ไม้ละ10ไม้ละ10ปูอ้วนใช่
Corn
ไปเลย
บาซิลิก
อยู่ฝั่งโน้นฝั่ง
Go go go.
อืม
We are waiting for you.
ไป
I'm waiting there. It's okay. It's okay.
โอ้บรรยากาศดีนะครับเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเลย ดีไหมแต่ทางเข้าดูไม่ค่อยสวยเนาะแต่เข้ามาสวยเนาะโอ้ไม่มีลูกค้าเลย เรามาเปิดอีกแล้ว นี่เลยนั่งนี่เลย
ตอนช่วงนี้ลุ้นน้ำอะค่ะเริ่มตก
ไปแยกโต๊ะมานั่งนี่โต๊ะ
อยากเข้าคนนั้นก็เชิญนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับนั่งนี่ดีกว่า
ก็ดีง่ายดี
โอ้แต่ห้องแอร์ก็น่านั่งนะนะเป็นกระจกหมดเลยนะ
นี่ไง
เอาเนื้อไข่ดาวค่ะ
ชิลมากเลยนะนั่งให้อย่างเงี้ย
อันนี้
ชิลมากเลยนะ
ชิลมากนะ มีแต่เรานะครับในร้านนี้นะ เขาจะมีแบบโซน ห้องแอร์ด้วยนะ แต่เราเลือกรับลมแล้วกัน เราซื้ออาหารปลา มันเป็นเม็ดอาหารปลาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ขวดละ20 บาท
มีปลาป่ะ
มี
เพียบเลย
เยอะแยะเลย
ปลาเสือ
มาให้เข้า
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ามาถ่ายตรงนี้มา
เหมือนพื้นมันเอียงนะเนี่ยเอียงป่ะ ไม่เอียง ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
เข้าได้
ครับ
ตั้มมุมนี้ก็ได้ตั้มเห็นหมด ประตูออก
มีทั้ง สวายปลาเสือ
เออ แต่ดูข้างนอกดูไม่รู้เลย ชื่อร้านชมฟ้านะไม่เป็นโฮมสเตย์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สวายอ๋อนี่ปลาไปนั่นคือปลาไม่แย่
ไม่ใช่อะไรก็ประมาณนั้นแหละครับปลาอะไรนะปลาสาราว่าครับ ปกติมันไม่เคยมีเลยนะ
มาแล้วโค้กใส่แก้ว โอเคอันนี้มาแล้ว อันนี้เป็นกะเพราหมูนะครับ ไข่ดาว นะ อันนี้กะเพราเนื้ออันหนึ่ง
เนื้ออยู่นี่ค่ะ
อันนี้หนึ่ง
ให้เขาก่อนไหม
แล้วก็
แล้วก็เนื้อนู่น
ขออนุญาตกุ้งกับทะเลกำลังตามมานะคะ
โอเค ไข่ดูแบบ กรอบๆดีนะครับ
ไข่เยิ้ม
ไข่เยิ้มๆ
ไข่ดาวน่ากินอ่ะ
น่ากินเนาะ
นี่ก็กะเพราเนื้อเหมือนกัน นี่เนื้อเหมือนกัน
ดูสิ
ทะเลครับทะเลตรงนี้ครับ
ไม่ได้ห้ามจับมีคุณคนเดียวเลย
มีคุณคนเดียวที่คิดจะจับ
เหมือนปลาเลี้ยงเห็นทุกวัน
ใช่ คนใจบาป ตรงนี้จะมีท่าเรือนะครับท่าเรือคูทิวนะครับ กลายเป็นคลื่นสัตว์ระบบเป็นจุดขายใช่ เมื่อกี้เห็นพี่นุชเขาเดินไปแล้วนะ30
ข้าวเมาก็นิ่มนะจ๊ะอร่อย
ตังหมดยังขนมต้ม30 บาท ครับ ขอบคุณครับ ยาดมก็มีนะ เสร็จแล้ว
เข้าห้องน้ำก่อน
ตรงนี้มีทำเป็นน้ำตกด้วยนะ
พูดถึงเขามาทำมุมนี้ดีนะ ที่ว่าคือใกล้เจดีย์อ่ะ
อืม อืม
คือเมื่อก่อนเจดีย์เขาจะอยู่แบบห่างๆใช่ไหม
อืม
อันนี้พออย่างนี้ก็มาแบบใกล้
จะทำภูมิทัศน์ทำพื้นแบบหน้าเดินมา โอ้ทำวัดสวยนะเนี่ย
เออเขาทำใหม่
เออจำแบบ
เขาทำใหม่แล้วก็
เดิมไม่ได้เลยนะเนี่ย
ระบบระบายน้ำเขาน่าจะดีขึ้น
ๆเออ ใช่ที่ว่า
เพราะปกติน้ำขึ้นมันจะท่วม
ดีนะเขาทำแบบเหมือนมาทางมุมทางเนี้ย
อืม
รู้สึกว่าแบบมันใกล้ริมน้ำอ่ะ
เต็ม ระบายน้ำเขาดีขึ้น
นี่มีที่นั่งด้วย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอ มันทำเหมือนโซฟาเลยนะ
แต่ดูท้องฟ้าก็ เอาแล้วน้ำจะท่วมอีกรอบ
เดี๋ยวเราขึ้นเรือกลับกันนะครับ คนละ3 บาทนะ
4 5เอาไป
ป้ายเร็ว
This is restaurant.
โอ้โห
แต่จริงๆมันง่ายมากเลยนะผมเห็นแม่ตอนแบบแม่ สมัยแม่ผมแบบ ไม่อยากจะคุยผมว่ามันกระชากให้ไม่หลุด คนแถวบ้านผมบอกไม่กลัวหลุดไม่หลุดหรอก คนทำสุดยอดเลย
โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูท่าเขาดูท่า
ก็แบบว่าคนขาย
คือมันบอกว่าต้อง เอาเวลาไปเคลียร์ของในถุง